ครับสวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ ชาแนล ทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับที่กำลังชมคลิปช่างศักดิ์อยู่ นะครับคลิปนี้ FC ท่านหนึ่งขอมานะครับก็ หลังจากที่มีการลงคลิปงานตัดต่อนะครับวิธีการตัดต่อลงไปนะครับ FC ท่านหนึ่งก็เลยสอบถามมาว่านะครับอยากให้ผมทำคลิป ว่าดูรถยังไงนะครับ เวลาไปซื้อรถมือสองเราจะ ดูยังไงเราจะดูตรงไหนว่ารถคันนี้ ตัดต่อมาหรือไม่ นะครับทุกคนผมก็เลยทำคลิปให้ดูนะครับจะได้ชัดเจนกันไปเลย นะครับผม ก็ ตอนแรกนะครับถ้าสมมติรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมไปดูที่เต็นท์นะครับ ก็ดูร่องก่อนนะครับดูร่อง ดูพวกร่องประตูนะครับ เอาดูภายนอกก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปดูภายในก็ มองเผินๆก่อนนะครับเราก็ เช็คพวกร่องประตูพวกสันนะครับ พวก สันประตูกับสันบังโคลนนะครับแล้วก็ร่องขอบวงกบนะครับด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านบนด้านล่างว่ามันผิดปกติไหมมันชิดไปไหมมันห่างไปไหมนะครับต้องดูภายนอกก่อนนะครับอันดับแรกเราอย่าเพิ่งไปดูแบบว่า ไปเปิดประตูดูแล้วดึงยางดึงอะไรเขาดูเลยนะครับเพราะว่ารถเต็นท์บางเต็นท์เขาก็จะ ไม่ให้ดูถึงขนาดนั้นนะครับเราก็เดินดูภายนอกก่อนนะครับว่า แล้วก็เช็คดูร่องนะครับพวกร่องขอบฝากระโปรงอย่างนี้นะครับร่องขอบฝากระโปรง ร่องไฟนะครับร่องไฟร่องกันชนอย่างนี้นะครับ นี่คันนี้มันก็ห่างอยู่ นะครับว่าเราก็เช็คให้หมดรอบคันเลยนะครับก่อนที่จะ เข้าไปดูรายละเอียดด้านในนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดด้านในว่า มันตัดต่อมาไหมอย่างเช่นเราดูภายนอกแล้วมันพอได้นะครับมันก็แลดูสวยอยู่ นะครับ ก็ดูสีดูอะไรสีมัน ถ้าสีมันใหม่อยู่ก็แสดงว่าเขาน่าจะมีการเก็บสีมาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้ามันรถเดิมๆอยู่สีมีถลอกมีอะไรเขาขายตามสภาพอย่างนี้ มันก็น่าจะถือว่าเป็นรถที่ ยังไม่ได้มีการอาบน้ำยังไม่ได้มีการตัดต่อมานะครับแต่ถ้าเป็น รถปีใหม่แล้วก็ สภาพ สีนี่ใหม่เลยนะครับสภาพใหม่ใหม่กิ๊บเลยนะครับ ทีนี้เราก็สงสัยนะครับว่ารถคันนี้มันถูกตัดต่อมาหรือไม่เราจะดูยังไงนะครับ เราจะดูยังไงก็ ก้มดูด้านล่างก่อนนะครับทุกคน ก้มดูด้านล่างให้ดีนะครับ ก็คือด้านล่างกล้องตะกล้อง ถึงไหมไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ก้มดูด้านล่างนะครับบริเวณ ด้านล่างชายบันไดนะครับมันจะ มียางนะครับจะเป็นยางที่เขายิงมาจากโรงงานนะครับ ยางเขายิงมาจากโรงงานนะครับ เราต้องสังเกตให้ดีนะครับสังเกตจนสุดเลยนะครับทุกคนสังเกตจนสุดเลยนะครับ เนี่ยยางที่เขายิงมาจากโรงงาน ถ้าดูไปเรื่อยๆนะครับ สมมติรถตัดต่อเขาส่วนมากเขาจะตัดตรงกลางๆรถอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าดูแล้วมัน ลักษณะยางช่วงนี้นะครับ กับช่วงด้านหลังนะครับ มันลักษณะเม็ดมันไม่เหมือนกันนะครับ เม็ดมันไม่เหมือนกัน เพราะว่ายิงด้านล่างเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเม็ดอาร์คนะครับ มันจะมองไม่เห็นเม็ดอาร์คเราจะมองเห็นแค่ยางนะครับ มันจะเป็นยางดิบยิง เราก็สังเกตดูตรงนี้นะครับ ถ้ามันสีมันใหม่เลยนะครับ สีมันใหม่เลย หรือ รอยยิงนะครับ เวลาเขาใช้เครื่องยิงมันจะไม่เหมือนจากโรงงานนะครับ เขาจะใช้เป็นหัวพ่นอะไรหัวบริชูตหัวโจตันนะครับพ่นยางดิบไปนะครับ มันจะดูแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ก้มตรงพื้นนะครับนี่หลังจากดูตรงนี้แล้ว เราก็ดูตรงพื้นเลย นะครับ เห็นไหม ตรงพื้นนะครับ มันจะมีรอยต่อเห็นไหมครับ ทุกคนนี่ มันจะมีรอยต่ออยู่นะครับ แล้วก็จะมีเม็ดอาร์คนะครับ แล้วก็จะมีกาวยิงอยู่ด้านล่างนะครับ ทุกคน ก็ถ้ามองรู้แล้ว ไม่เห็นเม็ดอาร์คหรือเม็ดอาร์คผิดปกตินะครับ เม็ดอาร์คผิดปกติ แล้วก็มีการลูด ยิงกาวยิงยางดิบ ใต้ท้อง แบบว่าเรามองแล้วมันรอยต่อตรงนี้สมมติรอยต่อตรงนี้นะครับ มันจะมียางเคลือบอยู่ใช่ไหมครับมันจะมีกาวเคลือบอยู่ เราก็สังเกตตรงกาวเอ๊ะกาวมันหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็สันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าน่าจะมีการ ต่อมานะครับ น่าจะมีการต่อมานะครับ มีการตัดต่อมาแน่นอนนะครับ เพราะว่า กาวมันจะแตกต่างกันแน่นอนนะครับ กาวพวกนี้มันจะ นิ่มนะครับมันจะนิ่มๆเราหยิกดูก็ได้ มันจะนิ่มนะครับ แล้วก็มันจะสวยงามกว่า จากที่สวยงามนะครับ สวยงามกว่าที่เรามาทำเองนะครับ ทีนี้ก็ถ้าดูด้านล่างแล้ว ทีนี้ก็มาเปิดดูด้านในนะครับ ทุกคน มาเปิดดูด้านใน มาเปิดดูด้านในนะครับ แล้วก็สังเกตตรงสีวงกบนะครับ สีวงกบประตูเนี่ยถ้ารถถูกตัดต่อมานี่ สีเขาจะพ่นใหม่หมดเลยนะครับพ่นใหม่หมดเลย เดี๋ยวนี้ สีบางรุ่นบางคันเขาก็จะทำ ด้านในด้านนะครับ ด้านนอกเงาอะไรประมาณนี้มันจะดูง่ายนะครับ เราก็ลูบดู อย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้ารถตัดต่อนี่ มันจะต้องมีการโป๊ด้านในนะครับ ต้องมีการโป๊ด้านในแน่นอน เราก็ลูบดูนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปดึงยางของเขานะครับ ก็ดูสภาพภายนอกไปก่อน เราลูบดูมันจะเป็นคลื่นไหมนะครับ มันจะเสมอกันไหม นะครับ ถ้าเราลูบดูแล้วมัน ยังสงสัยอยู่นะครับ ยังสงสัยอยู่นะครับ แล้วก็สีมันสากไหมมันเรียบมันเนียนไหมนะครับ ต้องเราดูรู้แน่นอนนะครับ ดูรู้แน่นอนสีพ่นใหม่กับสีพ่นโรงงานนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูแล้วนะครับ ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็คือดึงยางตรงนี้ลงมาเลย ก็ ดึงยางตรงนี้ลงมาเลยนะครับนี่ พอดึงลงมาปุ๊บนะทุกคนก็จะเห็นเม็ดอาร์คอย่างนี้นะครับ เม็ดอาร์คโรงงานนะครับนี่ก็จะเห็นเม็ดอาร์คอย่างนี้เลยสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นเม็ดอาร์คอย่างนี้ ก็อย่าเพิ่งไปดีใจนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งไปการันตีนะครับ ว่ารถคันนี้เดิมแน่นอนนะครับ เพราะว่า เม็ดอาร์คเนี่ยเขาสามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวนี้เครื่องอาร์คเครื่องอะไรเขามีมาหมดนะครับ ก็เขาเทคโนโลยีก็เริ่มทันสมัยนะครับ เครื่องอาร์คเครื่องอะไรก็ถูกนำมาใช้ในอู่ทั่วไปเยอะแยะนะครับ ทุกคน ก็ถ้าไม่มี หรือถ้าบางที่เขาต่อแล้วก็ทำ ช่างสีเขาทำเม็ดอาร์คให้ นะครับ ก็สังเกตดูดีๆนะครับ สังเกตดูดีเม็ดอาร์คโรงงาน กับเม็ดอาร์ค เขาทำขึ้นมันน่าจะใกล้เคียงกันมากนะครับ ทุกคนก็ สังเกตพวกขอบเหล็กนะครับ ลองลูบดูนะครับ ขอบเหล็ก ลูบจนสุดเลยนะครับ มันบาดมือไหมมันมีสะดุดตรงไหนไหมนะครับเนี่ย เพราะว่าการเข้าเหล็กการเข้าอะไรแล้วต่อใหม่มัน เหล็กที่เขาปั๊มมาแต่ละชิ้น แต่ละโรงงานมาประกอบกันมันก็จะมีเหลื่อมล้ำกันบ้างนะครับ เราก็ต้องลูบดูนะครับ ลูบดูเช็คดูเลยนะครับ ถ้ามีเม็ดอาร์คนี้ก็เช็คดูเลย นะครับ สมมติดูแล้วเรียบร้อย ตรงนี้ก็ ไม่สะดุดไม่มีปัญหาเม็ดอาร์คก็มีนะครับ เม็ดอาร์คก็มี บางทีเขาก็ทำเนียนเม็ดอาร์คนี่เนียนกิ๊บนะครับ ระยะห่างระยะอะไรเท่ากันหมด ทีนี้ทุกคนก็ มีโทรศัพท์ ไปติดตัวไปทุกคนนะครับ ก็เปิดไฟส่องดูด้านในนะครับนี่ เหมือนผมมีโทรศัพท์ผมก็จะเปิดไฟส่องเข้าไปด้านใน ถ้าตัวนี้มันงัดออกได้ก็ ถึงไหม ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตากล้องไม่เห็นก็ไม่เป็นไรก็ เปิดไฟส่องเข้าไปด้านในเลย ก็คือด้านในนี่ เขาจะไม่ค่อยทำกันนะครับ เพราะว่ามันทำยากนะครับ ด้านใน หรือไม่มันเขาอาจจะมันมีพลาสติกมีอะไรปิดเขาก็ไม่ทำกันแต่ถ้าเขาทำเม็ดอาร์คเขาก็จะทำกันด้านนอก นะครับ อันนี้ตอบคำถาม FC นะครับ ก็อย่าดราม่ากันนะครับ <laughs> อันนี้ FC ถามมานะครับ ก็ อธิบายให้ฟังไปนะครับ ก็คือถ้าดูด้านนอกแล้วมันสวยจริงๆ ตรงนี้ก็สวยเม็ดอาร์คก็มีเป๊ะเป๊ะหมดนะครับ สีก็เนียนอะไรก็เนียนก็ ลองก้มเข้ามาด้านในนะครับ ก้มเข้ามาด้านใน แล้วก็ลูบดูนะครับ ใช้นิ้วลูบดูนะครับ ถ้ามันมีเม็ดอาร์คมันก็จะเป็นหลุมๆอยู่นะครับ แต่ถ้าบางที่ที่เขาไม่โป๊ไม่อะไรเลย มันก็จะรู้แน่นอนนะครับ มันดูง่ายนิดเดียวนะครับ ทุกคน เราไม่ต้องไปแกะรถเขาถึงขนาดนั้นนะครับ พอเราเปิดดูที่เดียวเรารู้เราก็ เดี๋ยวไปดูคันใหม่ต่อก็ได้อย่างนี้ครับ เราไม่ต้องไปแกะดูจนพลิกตีลังกาดูมันเดี๋ยวเขาจะว่าเราเอานะครับ ทุกคน อันนี้ก็มาแชร์ มาตอบคำถามใน FC ให้ฟังนะครับ ให้ดูกัน นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ารถคันนี้คว่ำมาไหมนะครับ รถคันนี้คว่ำมาไหม ก็คือดูภายนอกแล้วมันเนียนกิ๊บนะครับ ถ้าทุกคนมีไฟฉายก็เดี๋ยวนี้มีไฟฉายเล็กๆนะครับ ก็ถ้าไปเปิดดูตามรถบ้านรถอะไรนะครับ ก็ แง้มผ้าหลังคาลงมานี่แล้วก็ส่องเข้าไปด้านในครับ แล้วก็ส่องเข้าไปด้านใน ส่องเข้าไปด้านในมันจะเห็น เม็ดอาร์คตะเข็บหลังคาด้านบนนะครับ มันจะเห็นตะเข็บหลังคาด้านบน ถ้าเขาไม่พ่นสี พ่นสีไม่เนียนหรือไม่พ่นสีเลย มันก็จะมองเห็นชัดเจนเลยว่ารถคันนั้น มีการคว่ำมาแน่นอน หรือไม่ก็มีการเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนวงกบมาแน่นอนนะครับแล้วก็ส่องเข้าไปนิดเดียวนะครับง้างเข้าไปนิดเดียวแล้วก็ส่องดูจุดเดียวก็พอทุกคน ส่องดูจุดเดียวถ้าเขาเปลี่ยนหลังคาเขาจะเชื่อมหมดนะครับเขาจะเชื่อมหมด เขาก็จะเจาะทะลุบ้าง แล้วก็ไล่เชื่อมหมดบางครั้งก็มีเศษเม็ดอาร์ครอยหินเจียรอยอะไรอยู่ด้านในนะครับ เราก็จะมองเห็นนะครับ อันนี้ ก็ฝากนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับที่ กำลังที่จะ ซื้อรถมือสองนะครับ วิธีดูก็ประมาณนี้นะครับ ตามที่ช่างศักดิ์แนะนำ นะครับ ว่า รถคันนี้เกิดอุบัติเหตุหนักหนักไหมนะครับ ถ้า เราสงสัยนะครับ ก็แกะดูตามนี้ได้เลย ส่วนมากแกะยางเขาให้แกะอยู่นะครับ ทุกคน ตามเต็นท์ตามอะไร เดี๋ยวนี้เขาก็มันโกหกกันไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็ โกหกกันไม่ได้ ก็ แกะดูนิดๆหน่อยๆเขาก็ไม่ว่า ไม่ใช่เราไปรื้อ เบาะรื้อพรมหรืออะไรแกะของเขาไปทั่วมันไม่ได้นะครับ ก็ต้องดูประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูพวกประตูนะครับ ประตูปิดนิ่มไหมนะครับนี่ อย่างคันนี้มันก็ไม่นิ่มเท่าไหร่นะครับ พวกสันพวกอะไรร่องของเขาเนี่ยร่อง เขาเรียกอะไร อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับเขาติดมาใหม่ มันก็ไม่ตรงกับ ถ้าเป็นของห้างติดมามันก็จะตรงกัน นะครับ เราก็ดูรวมๆนะครับ ดูรวมๆก็คือเช็คพวก ร่องพวกสันนะครับร่องขอบประตูด้านบนด้านล่างมันเท่ากันไหมมันห่างไปไหม นะครับเราก็ไปเทียบดูกับคันอื่นนะครับ ถ้ามันมีเดี๋ยวนี้มันมีหลายคันนะครับ ในเต็นท์เราก็ไปดูเดินดูคันนี้บ้างไปดู คันอื่นบ้างนะครับก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว พูดเยอะไปเดี๋ยว มันจะ <laughs> ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ ทำคลิปลงให้ FC ได้ดูนะครับตอบคำถามเข้าไปนะครับสำหรับคนที่เข้ามาติดตาม งานซ่อมตัวถังรถยนต์ทางช่องช่างศักดิ์ ชาแนลนะครับคลิปนี้ ก็สรุปนะครับก็คือเป็นการ ตอบคำถามนะครับ FC เข้ามาถามผมว่าจะดูรถยังไงรู้ว่าให้มันรถคันนี้มีการ ตัดต่อมานะครับ ตัดต่อมาหรือซ่อมมา หนักไม่หนัก อันนี้ผมก็ได้อธิบายให้กับ ทุกคนได้ฟังกัน นะครับถ้าถูกใจคลิปวิดีโอช่างศักดิ์ ชาแนลนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆให้กับทุกคน ได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างศักดิ์ก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ